EP นี้ตามพวกเราไปในป่าลึกเพื่อชมแกรนด์แคนยอนขนาดมินิมอลที่กำลังซ่อนตัวหลับไหล หลุมขนาดใหญ่ที่แค่ดูก็ร้องป๊าดสิ่งมีชีวิตเจ้าถิ่นขนาดยักษ์โอ้ มันจะหันมากินเราไหมนั่น และน้ำตกลับที่ทางเข้าสุดหฤโหดแต่ก็อยู่ในโหมดฟุ้งฟิงเข้าได้นะเธอ ได้เวลาตื่นตาไปกับหมู่บ้านลับแห่งสกลนคร
สารคดีทางโลกกว้างวันนี้เราจะพาคุณมาเที่ยวที่หมู่บ้านประชาสุขสันต์ในจังหวัดสกลนครค่ะ นี่คือหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยเรื่องราว และสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ที่คุณยังไม่เคยเห็นแน่นอนกับ Kethy and George ใน EP นี้ค่ะ
โอ้จอชถ้าคุณไหวก็ตามมาเลย
จุดนี้คือผาสุขสันต์ค่ะ ลูกศรชี้ว่าทางเข้าขึ้นด้านบนขึ้นยากแท้เส้นทางไปหน้าผาก็จะค่อนข้างยากหน่อย
มันใช่ทางขึ้นไหมนั่น เดินปกติก็ได้นะ ว่าแต่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ตรงนี้คือผาสุขสันต์ค่ะผาที่ได้ชื่อว่าเป็นหน้าผาหินทรายที่มีขนาดใหญ่มาก และเกิดจากฝีมือของมนุษย์ ว้าว มาดูกัน ตอนนี้ฉันอยู่กับ Dad Man Big หรือว่าพ่อผู้ใหญ่ค่ะ พ่อผู้ใหญ่ช่วยฉันหน่อยค่ะ
เมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นภูเขาแล้วมีบริษัทที่เข้ามาสัมปทาน เพื่อเอาหินไปสร้างถนนสกลอุดรครับหลังจากที่หมดสัมปทานก็ปล่อยเป็นธรรมชาติ
คุณเคยเห็นขวยมดแดงยักษ์ไหมคะ และนี่แหละค่ะ คือขวยมดแดงยักษ์แห่งสกลนคร ว้าว มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นเศษตะกอนของหินทรายที่กัดกร่อนแล้วก็เกิดเป็นร่องรอย น่าจะมีน้ำเซาะด้วยนะคะ แล้วก็ดูเป็นคลื่นเหมือนขวยมดแดงยักษ์ที่วางสลับกัน หรือไม่ก็เหมือนกากกาแฟแล้วแต่คุณจะจินตนาการเลย คุณเคยเห็นหลุมดำหรือไม่ ถ้าคุณไม่เคยเห็น ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบ่อ ฉันจะพาคุณไปดูหลุมดำขนาดยักษ์ ตามมาเลยค่ะ
โอ้ยแค่เห็นก็เสียวค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบ่อเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้านที่บรรยากาศดีมากๆเลยเลยค่ะ วิวสวยลมเย็นสบาย เหมาะกับการหนีความวุ่นวายมาทิ้งตัวปิกนิกที่นี่ โอ้แค่คิดก็ฟินแล้ว
ถ้าออสเตรเลียมีแคนการูอาศัยอยู่จำนวนมาก ที่บ้านประชาสุขสันต์ก็มีแย้อาศัยอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน จนชาวบ้านได้สร้างพญาแย้ขึ้น บางทีชีวิตเราอาจจะไม่ได้แย่ แต่อาจจะแค่กระปอมค่ะ แต่ว่านั่นไม่ใช่กระปอม เพราะนี่คือแย่ แย่ของแท้ แย้จริง ๆ วิธีสังเกตแย้กับกระปอมคือกระปอมจะมีแผงที่หลังนะคะ ส่วนแย้จะมีผิวที่ราบเรียบเหมือนหน้าฉัน
นี่คือพญาแย้แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของหมู่บ้านประชาสุขสันต์ที่รังสรรค์โดยศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่ใครมาก็ต้องลงมาดูใกล้ๆ ว่าทำไมแย้ถึงมาอยู่ตรงนี้ แย้เป็นสัตว์คู่หมู่บ้านนี้มานานมากเลยค่ะ พวกมันอาศัยอยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งแจ้ง และแย้ก็ชอบมากๆเลย มันมักจะออกมาวิ่งเล่นพบปะผู้คนอย่างเป็นมิตร แต่ว่าวิ่งตามไม่เคยทันเลย ที่นี่จึงกลายเป็นหมู่บ้านที่มีแย้อาศัยอยู่มากที่สุด ชาวบ้านจึงร่วมกันคิดค้นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านขึ้นมา ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพญาแย้นั่นเองค่ะ มองลง
หากคุณอยากเจอขี่แย้ยักษ์สักครั้งในชีวิต คุณต้องมานั่งพญาแย้ที่โรงเรียนบ้านประชาสุขสันต์นะคะ ที่นี่คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่พญาแย้แย้ใหญ่มาก และเหมือนจริงมากเลยค่ะ
นี่มันหมู่บ้านอะไรกันเนี่ยทำไมแหล่งท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ ชาวบ้านแอบมากระซิบว่ามาที่นี่ต้องไปดูวิวสวยๆที่ศาลปู่ตารวยด้วยนะ เอ้า จะรออะไรล่ะ ไปเลย
มาถึงบ้านประชาสุขสันต์ทั้งทีค่ะ เราจะไปไหว้ศาลปู่ตารวยกันด้านในไปเลยค่ะ ขออย่ามีแมงบ้งขนก็พอเพราะว่าฉันแพ้แมงบ้งขน ว้าวร่มรื่นดีมากเลย เขียวขจีดีมากแล้วก็มีพวกเคียเถาวัลย์ด้วยนะคะ วิลล่าสองหลังเล็กๆ ตั้งอยู่ในบริเวณของศาลปู่ตารวย น่าจะเป็นวิลล่าของปู่รวยค่ะ ดอนปู่ตารวยเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้านและผู้คนที่มาเยือนเดิมจุดนี้เป็นที่พักของตารวยที่ใช้เป็นที่พักเลี้ยงควาย ก่อนที่จะมีการสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นมานะคะ ต่อมาคุณตารวยได้เสียชีวิตแล้วก็ได้ยกเลิกการเลี้ยงควายไป ผู้ที่มาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จึงเนรมิตให้เป็นจุดเซ่นไหว้ แล้วก็เป็นที่สักการะของชาวบ้านจากนั้นเรื่อยมาค่ะ เติมคาร์บก่อนขึ้นน้ำตก อาหารท้องถิ่นใช่ไหมคะ
พ่อผู้ใหญ่ไข่ดาว เฮ้ย พ่อผู้ใหญ่ชื่อไข่ดาวจริงๆ ชื่อน่ารักมาก ท่านเอาเครื่องบินเจ็ต8สูบส่วนตัวมารับเราถึงหน้า temple เพื่อพาไปดูน้ำตกที่สวยงามของหมู่บ้าน ที่นี่ไม่มีทางเข้าที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่บอกเลยว่าสนุกมาก ข่อยสะออนโชครถแล้วแห้ง น้ำตกที่นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติของเส้นทางการเดินทางเข้ามา น้ำใสๆเย็นๆลาดไหลผ่านแผ่นหินขนาดใหญ่ ที่เปรียบเสมือนแหล่งผลักสไลเดอร์ธรรมชาติเพื่อให้ผู้คนได้ผ่อนคลาย
ตอนนี้ถึงน้ำตกแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นบอกว่ามีสไลเดอร์ เครื่องบินเจ็ตของเรายอกฉันมาตลอดทาง
และนี่คือเสียงตาม
น้ำตกปรีชาสุขสันต์เป็นน้ำตกที่มีลักษณะเป็นหินทรายมีความลาดเอียงประมาณ 30-40 องศา ยาวประมาณ 12 เมตรค่ะ บนลานหินนั้นมีผิวราบเรียบเสมอกันทั้งแผ่น เหมือนเป็นกระดานลื่นที่มีน้ำคอยหล่อเลี้ยงอยู่เรียกว่าเป็นสไลเดอร์ธรรมชาติ
ทำไมดูเด็กๆเล่นสไลเดอร์แล้วมันดูง่ายจังเลย แล้วทำไมพวกเราไม่ไหลไปตามกระแสน้ำล่ะหรืออาจจะเกิดจากทฤษฎีแรงโน้มถ่วงในร่างกายที่มีมากจนเกินไป โอ้ช่างมันเถอะ ดูฟองน้ำนี่สิคะ น้ำใสมาก มีโขดหินให้นั่งแช่ตัวแบบออนเซ็นจากุชิ ให้สายน้ำได้ไหลผ่านทุกอณูของร่างกาย เพื่อกำจัดความเมื่อยล้า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่นำมาให้ชม ถ้าคุณอยากสัมผัสความสดชื่นด้วยตนเอง ปักหมุดมาได้เลยค่ะ ที่บ้านประชาสุขสันต์ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
เหตุผลที่ชื่อว่าน้ำตกปรีชาสุขสันต์ก็เพราะว่าท่านผู้ว่าที่ชื่อปรีชาท่านเป็นผู้ที่มาพัฒนาน้ำตกแห่งนี้ แล้วก็เป็นผู้ค้นพบด้วยนะคะ ชาวบ้านก็เลยให้เกียรติตั้งชื่อน้ำตกเป็นชื่อของท่านเลย ปรีชาสุขสันต์ ชนะจออยากให้ทุกคนมาสัมผัสความ unseen ของสกลนครกับแหล่งท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้เปิดเผยที่ใดมากนัก และนี่คือหมู่บ้านประชาสุขสันต์หมู่บ้านที่ได้รวบรวมเอาของดีทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรมมาไว้ที่เดียวกัน และมีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมาย มาเที่ยวกันให้ได้เยอะๆนะคะ สนุกไหมคะคุณแคนการูและคุณคริสโตเฟอร์
สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับ
ว้าว และนี่คือความมหัศจรรย์ I love สกลนคร ไปกันดีกว่าค่ะ ทำไมคุณถึงไม่ใส่รองเท้าคะ
ครับกลัวรองเท้าเหยียบหนามค่ะ
ดูคลิปนี้จบแล้วอยากให้รู้ว่า หมู่บ้านประชาสุขสันต์รอคุณอยู่นะคะ สกลนครมันส์เวอร์ยูฮู